อ่ะมาต่อด้วยหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกนะคะ กิจกรรมเตรียมความพร้อมนะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก เขาบอกว่าให้ขีดถูกในรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมพร้อมทั้งบอกเหตุผลนะคะ อ่ะครูเฉลยให้แล้ว ข้อที่หนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมแน่นอนเพราะอะไร เพราะมีสี่ด้านนะคะ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม แล้วก็ด้านที่สี่ แล้วก็มีอยู่สี่มุมนะ รูปที่หนึ่งถูกต้องนะคะ รูปที่สองนะ มันเป็นยังไงลูก มีสี่ด้านเหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ มันไม่ใช่มุมใช่ไหมลูก มันเป็นโค้งแบบนี้ ข้อสองไม่ใช่นะคะ ข้อสามมันไม่ใช่รูปปิดค่ะ ก็เลยไม่ใช่ ข้อที่สี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแน่นอน มีสี่ด้านสี่มุมนะคะ ข้อที่ห้าบางคนสงสัยว่าข้อที่ห้าเนี่ย รูปที่ห้าใช่หรือไม่ใช่ มาดูรูปที่ห้านะคะ มีอยู่สี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ และมีอยู่สี่มุม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ เห็นไหม ตามความหมายของสี่เหลี่ยมก็คือรูปปิดเนี่ยที่มีอยู่สี่ด้านสี่มุม แสดงว่ารูปที่ห้าก็ใช่นะคะ รูปที่หกนี่มีสี่ด้านแล้วก็มีอยู่สี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มุม ใช่แน่นอน รูปที่เจ็ดมีอยู่กี่ด้านเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้โห มีสิบสองด้านนะคะ ก็ไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยม ฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมได้แก่รูปอะไรบ้าง ก็ได้แก่รูปที่หนึ่ง รูปที่สี่ รูปที่ห้า และรูปที่หก เพราะอะไร เพราะว่าเป็นรูปปิดที่มีอยู่สี่ด้านสี่มุมนะคะ ความหมายของสี่เหลี่ยมก็คือรูปปิดที่มีอยู่สี่ด้านแล้วก็สี่มุมนั่นเองนะ อ่ะ อันนี้หน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกนะคะ อย่าลืมขีดถูกไปด้วยนะคะ เขาให้ขีดถูกในรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม พร้อมทั้งบอกเหตุผลเนาะ อ่ะ ต่อไปหน้าที่ อ๋อ ด้านล่างนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างกิจกรรมคณิตคิดท้าทาย เขาบอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมฉากหนึ่งมุม สองมุม สี่มุม เท่ากัน และรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่มีมุมใดเป็นมุมฉากอย่างละหนึ่งรูป เอาล่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ หนูจะสร้างแบบอื่นก็ได้ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ด้าน มีอยู่สี่มุม และมีหนึ่งมุมเป็นมุมฉากคือมุมนี้ลูก นี่ มุมนี้เป็นแหลม เป็นป้าน เป็นแหลมนะคะ ฉะนั้น อ่า อันนี้คือหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก ต่อไปอันนี้สองมุมเป็นมุมฉากลูก มีสี่ด้านนะคะ มีสี่มุม ตรงนี้ค่ะ มุมฉากที่หนึ่ง มุมฉากที่สอง เห็นไหม อันนี้หนึ่งมุม อันนี้สองมุมนะคะ ต่อไปเขาบอกสี่มุมเท่ากัน เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนั่นแหละใช่ไหมลูก อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ หนูจะสร้างแบบอื่นก็ได้ และสี่เหลี่ยมที่ไม่มีมุมไหนเลยเป็นมุมฉาก อันนี้คือตัวอย่างการสร้างนะลูกนะ นี่เป็นป้าน เป็นแหลม เป็นแหลม เป็นป้าน เห็นไหมคะ อ่ะ วาดได้หลายแบบ อันนี้คือตัวอย่างการสร้างเนาะ อ่ะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ใช้ไม้ฉาก โปรเทคเตอร์ หรือกระดาษที่พับเป็นมุมฉาก เป็นเครื่องมือตรวจสอบมุมของรูปสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้แล้วเติมคำตอบ รูปที่มีมุมฉากหนึ่งมุมได้แก่ อ่ะ ดูซิตรงไหนบ้าง อันนี้มีสี่มุมแน่นอนนะคะ อันนี้ก็มีสี่มุม สี่มุม มุมฉากหนึ่งมุม มีไหมลูก จริงๆต้องเอาไม้ฉากวัดนะคะ พอดีวันนี้เครื่องมือเราเอาออกมาไม่ได้นะ อ่ะ เราสังเกตดูซิตรงไหนเป็นฉากบ้าง ได้แก่รูปที่หนึ่งค่ะ รูปที่หนึ่งตรงไหนเป็นฉากนะ อ่ะ เราเอาไม้ครึ่งวงกลมมาวัดเอาเนาะ อ่ะ ครึ่งวงกลมขึ้นมาค่ะ มาดูซิมุมไหนที่เป็นมุมฉาก อ่ะ ครูสันนิษฐานว่ามุมนี้นะคะ อ่า จริงด้วย เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ มุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก เห็นไหมคะ เอาไม้ครึ่งวงกลมมาวัดแล้วได้ เก้าสิบ องศาพอดีเลย อ่ะ เขียนสัญลักษณ์ไปหน่อย สัญลักษณ์มุมฉาก ปึ๊บ แบบนี้นะคะ มุมอื่นเป็นป้าน เป็นแหลม เป็นป้านนะ รูปที่หนึ่งได้แล้ว ต่อไปรูปอะไรอีกเอ่ย รูปที่สามลูก อ่ะ รูปที่สามนะคะ ตรงไหนเป็นมุมฉากเอ่ย นี่แหลมแน่นอนเนี่ย แหลม ป้าน อ่ะ เหลือสองมุมนี้ มุมข้างบนกับมุมข้างล่าง เราลองมาวัดมุมข้างล่างนะคะ อ่ะ มุมข้างล่างเนี่ย เห็นไหม เจ็ดสิบห้า องศานะคะ เป็นมุมแหลมนะ มุมข้างล่างไม่ใช่นะคะ อ้าว วัดมุมข้างบนดูสิ เก้าสิบ หรือเปล่า เก้าสิบ จริงไหม อ่ะ อ่า เป๊ะพอดี เห็นไหมลูก นี่นะคะ เก้าสิบ องศา แสดงว่ามุมด้านบนเป็นมุมฉาก รูปที่สามก็เลยมีมุมฉากหนึ่งมุมนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมฉากสองมุมได้แก่ อ่า มีอันไหนบ้างเนาะ นี่นะคะ คุณครูเห็นแล้วไม่ต้องวัดก็ได้นี่ รูปที่ห้า หนึ่งรูป รูปอะไรอีกเนาะ อ่า รูปที่ห้ากับรูปที่แปดนะคะ เอารูปที่แปดตรงไหนเอ่ย ดูไม่ออกวัดค่ะวัด อันไหนดูไม่ออกก็วัดนะคะ อ่า นี่ไงตรงนี้นะ นี่เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ มุมฉากนะคะ หนึ่งมุมแล้ว ต่อไปตรงไหนอีกอะ ถ้ามีมุมซ้ายก็ต้องน่าจะเป็นมุมขวา อ่ะ ลองวัดดูค่ะ บางคนดูออกนะคะ ถ้าเราดูไม่ออกเราก็แค่ใช้ไม้ครึ่งวงกลมวัดเนาะ ไม่งั้นจริงๆใช้ไม้ฉากจะง่ายที่สุด แต่ว่าไม้ฉากของคุณครูเครื่องมือมันเอาออกมาไม่ได้นะวันนี้ อ่า เป๊ะ เก้าสิบ องศา เห็นไหมคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้นะ อ่า นี่สัญลักษณ์มุมฉากนะคะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมฉากทั้งหมดสี่มุม ดูง่ายมากเลย รูปสอง รูปสี่ รูปเจ็ดนะคะ แล้วรูปหกล่ะ เป็นมุมอะไรเนี่ย รูปหกนะ มันเป็นมุม ตรงนี้แหลมค่ะ แล้วตรงนี้ป้าน ใช่ไหมลูก ไม่มีมุมฉากสักมุมเลย ใช่ไหมคะ อ่ะ ผ่านนะ ต่อไป ด้านล่าง รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทั้งสี่มุมเป็นมุมฉาก เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ แสดงว่ารูปสอง รูปสี่ แล้วก็รูปเจ็ด มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะ อ่ะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด หน้าสุดท้าย ตรวจสอบว่ามีรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกี่รูป รูปใดบ้างนะคะ อ่ะ สี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มีอยู่สี่รูปค่ะ ครูหาให้แล้ว อ่ะ เรามาดูรูปแรกนะคะ สี่เหลี่ยม เอ พี แอล บี เอ พี แอล บี เห็นไหม มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่า ได้แล้ว ต่อไปสี่เหลี่ยมที่สองคือสี่เหลี่ยม เอ อาร์ ซี บี สี่เหลี่ยม เอ อาร์ ซี บี นี่นะคะ นี่นะ ทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ อ่า รูปที่สามเป็นสี่เหลี่ยม อาร์ พี แอล ซี R R อยู่ไหน R R P L C นี่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก และสุดท้ายสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เห็นไหมลูก อ่า คุณครูมองเห็นอันแรกเลยนะคะ สี่เหลี่ยม ไอ เอ็ม แอล เค นะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะ กี่รูป รูปใดบ้าง ตอบหมดแล้ว ตอบสี่รูปนะ รูปอะไรบ้างนะคะ อ่า